อุบลราชธานีนะคะ เป็นบ้านของอ่าสมพงษ์นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวช่องตองอูนะคะ ซึ่งเป็นตลาดอ่าไทยลาวนะคะ เป็นวิถีของไทยลาวที่อยู่อ่าเขตติดต่อกันกับทางอีสานบ้านเราในอีก อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เจี๊ยบได้มีโอกาสได้มาเที่ยวนะคะ ก็ไม่เคยมาเที่ยวเหมือนกันตัวนี้ก็พากไปเท่าที่เราเห็นเนาะทุกๆคน จริงๆเจี๊ยบอัดคลิปถ่ายแล้วก็พูดไปด้วย แต่ว่าด้วยที่ว่าเจี๊ยบเอาน้องๆ เอาลูกมาด้วยเนาะมันก็จะมีเสียงเด็กเจียวจ้าววันนี้เจี๊ยบก็เลย ทำการพากใหม่อีกรอบนึงนะคะ ก็ช่องตองอูนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่นึงที่ถ้าได้มีโอกาสมานะคะ ก็อยากให้ลองมาเดินดู ซึ่งบรรยากาศวันนี้ก็ขอบคุณมากจริงๆ อากาศค่อนข้างที่จะไม่ร้อนเลย ปกติจะร้อนกว่าทุกๆวันนะคะ แต่วันนี้เป็นอะไรที่แบบว่าร้อนกำลังดีนะคะ ในระหว่างสองข้างทางที่เราไปก็ สังเกตไหมคะ จะไม่ค่อยมีรถ ถ้าเราเห็นรถที่ไปนี่ก็คือจะไปทางเดียวกันเลยก็คือทุกคนก็จะไปเที่ยวช่องตองอูเหมือนกันนะคะ ช่องตองอูนะคะอ่าน่าจะอยู่ทางเส้นของวาลิน ของวาลินนะคะ จังหวัดอ่าอุบลราชธานีอำเภอวาริน ไอ้ที่เราเห็นตรงนี้คือด่านแรก ด่านแรกอ่าจะมีด่านพวกพี่ๆทหารนะคะที่ อ่ามามาเหมือนมาดูว่า เดินทางมามีใครมั่งมีการตรวจสอบนะคะว่าในรถหนึ่งคันอ่ามีใครบ้างเขาก็จะนับคนนับคนที่ก่อนที่จะเข้าอ่าเจ๊ก็ไม่มั่นใจว่าอาจจะนับเพื่อกันสูญหายหรืออะไรยังไงอ่าตรงนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าวันที่เจี๊ยบเดินทางมาไม่ได้เสียค่าผ่านทางใดๆเลยนะคะ ไม่มีการอ่าเสียค่าใช้จ่าย แต่โดยปกติทั่วไปก็จะไม่มั่นใจว่าเราจะเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเข้าหรือเปล่านะคะ พี่ทหารเขาก็จะให้ใบ ใบเป็นคล้ายๆใบอ่าผ่านทางมาให้เรานะคะหนึ่งใบ ซึ่งใบตัวนี้ก็จะเขียนระบุเลยว่า ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งอ่าผู้ใหญ่สามเด็กสองนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดว่า อ่าบัตรคิวร้อยเก้าสิบห้าคน ตัวนี้อ่าจะไม่มั่นใจว่าเป็นราคาค่าที่เข้าหรือเปล่าหรือว่าเป็น คิวร้อยเก้าสิบหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าโดยรวมคือไม่ได้เสียเงินค่าผ่านทางใดๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่ฝั่งลาวนะคะ ในระหว่างที่เดินทางตัวนี้เราจะพบด่านทั้งหมด สองด่าน แล้วก็จะมีด่านที่เป็นด่านที่อ่าพี่ทหารเขาไม่ได้ตั้งนะคะ จากสายตาประมาณสามด่าน แต่ว่าเขาจะตั้งอยู่ประมาณสองด่าน เป็นด่านที่หนึ่งและด่านที่สองสำหรับ อำนวยความสะดวกให้ พี่ๆน้องๆของเรานะคะสำหรับ ท่านที่อยากจะไปเที่ยว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเลยค่ะพี่ๆตัวนี้ก็จะเป็นอ่าด่านที่สอง ช่องทางเหมือนกับว่าอ่าอำนวยความสะดวกให้ พี่ๆน้องๆด่านที่สองที่จะกำลังข้ามไปทางเขตพื้นที่ติดต่อลาวนะคะ ในระหว่างทางไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แต่ว่า เจี๊ยบจะสังเกตเห็นอยู่มีอยู่จุดอยู่จุดหนึ่งนะคะอ่าเขาจะเขียนป้ายเล็กๆไว้เลยนะคะ แล้วเป็นรูปมือถือว่ามีสัญญาณ ไวไฟ และสัญญาณมือถือสำหรับพี่ๆน้องๆที่ อ่าเดินทางมาแล้ว ฉุกเฉินอาจจะต้องแบบมีธุระต้องโทรกลับไปที่ไทยหรืออะไรยังไงอะค่ะ ในระหว่างที่เนี่ยค่ะ เราเดินทางไปสองข้างทางที่เป็นป่าตรงเนี้ยจะไม่มีสัญญาณมือถือใดๆเลย แต่ว่า สิ่งที่ประทับใจในระหว่างที่เดินทางไปตรงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าธรรมชาติแบบ ต้นไม้ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆ ขนาดเจ๊มองนะคะ มันแบบเหมือนยังไม่มีน้ำมันดูเหมือนจะแล้งแต่มันไม่ได้แล้งนะมองเข้าไปข้างในนี่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลย แล้วก็สดชื่นมากๆค่ะพี่ๆ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปอยู่สู่ในโหมดของใกล้ละ ใกล้ที่จะเข้าไปถึงลาวละ สองข้างทางตอนนี้นะคะ ก็จะมีฝั่งฝั่งซ้ายนี่ก็จะมีขายของป่า อ่าเล็กๆไม่ไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเราเราไม่ได้แวะ ไม่ได้พาพี่ๆมาชมเพราะว่าเราตั้งใจจะเข้าไปเขตของ ตองอูเลยตลาดตองอูเลยก็คือตลาดใหญ่ที่แบบว่า เขาบอกว่าถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยว จะติดใจแล้วจะต้องกลับมาอีก เพราะว่า สินค้าค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลย ซึ่งตัวเจี๊ยบเองก็ยังไม่เคยไปนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันมาดูพร้อมๆกัน ฝั่งซ้ายเห็นไหมคะ ที่เป็นป้ายแดงๆตัวนี้ก็จะเป็นตลาดเหมือนกัน เป็นตลาดก็คือให้เราอ่าเดินทางเท้าทะลุเข้าไป แต่ว่าด้วยความที่เรามีรถมานะคะ เราก็ ไม่มีที่จอด ก็เลยต้อง ตามตามรถคันหน้าคือตามพี่ๆคันหน้าไป ว่าเออมันต้องไปจอดรถตรงไหน เราก็ไม่เคยมาเหมือนกันก็ตามคันหน้าไปค่ะ หลงก็คือหลงเป็นเพื่อนกันเนาะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ พี่ๆน้องๆเรา เจี๊ยบตื่นเต้นมากเพราะว่า คือเข้ามาแล้วแบบมองเห็นบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทางก็รู้สึกสบายตา แล้วก็ต้องมาดูอีกว่าเฮ้ยตลาดมันจะเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ เขตในพื้นที่ที่เราออกมาคือลาดยางได้หมดแล้ว ไม่มีถนนลาดยางแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นถนนดินแดง สองข้างทางสังเกตได้เลยว่าจะเป็นดินแดงแล้วก็จะเริ่มเป็นอ่าดินทราย เป็นดินแดงและดินทราย ก็ยังแอบหวั่นอยู่นะว่าถ้าฝนตก โอ้โห เส้นทางนี้ก็น่าจะแฉะน่าดู รถที่สวนทางมานะคะอ่าสังเกตหลายๆคันก็จะมีรถที่เขาเป็นคล้ายๆ ขนส่งอ่าพวก สินค้าที่มารับไปด้วยแล้วก็เอามาส่งไปด้วยมาส่งให้กับทางฝั่งลาวแล้วก็ มารับ มารับจากทางฝั่งลาวไปขายในฝั่งไทยนะคะเจี๊ยบคิดว่านะเพราะว่าสินค้าทางนู้นก็ ก็ค่อนข้างจะ ราคาก็น่าจะถูกกว่าบ้านเราคือเจี๊ยบมาวันนี้เจี๊ยบตั้งใจจะมาดูพวกประเภทสารเพราะว่าบ้านเราพวกประเภทสารค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยอย่างเช่นกระติบข้าวกระด้งอ่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันเป็นประเภทพวกสารต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจี๊ยบก็อยากจะมาดูเพราะว่าเห็นเขาแนะนำมาว่าค่อนข้างที่จะถูกตอนนี้เราก็มาถึงแล้วทุกคน เรามาถึงอ่าทางเข้าปากทางเข้าอ่าช่องตองอูนะคะตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ใหญ่เลยล่ะค่ะใหญ่มากๆแล้วก็มีรถมาเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มากมากเพราะว่าเจ๊มองว่ามันไม่ใช่ช่วงอ่าเทศกาลหรือ เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คิดว่าตรงนี้คนน่าจะแบบ ค่อนข้างที่จะแบบ เยอะเยอะเลยล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็หาที่จอดรถก่อนร่มๆที่จอดรถก็คือมีเยอะมากค่ะเราจะไปแบบทางด้านหน้าก็ได้ที่ติดทางอ่าประตูทางเข้าแต่ว่าที่เจี๊ยบจอดตรงนี้ก็คืออยากให้ คนแก่กับเด็กๆได้เข้าห้องน้ำก่อนมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงอ่าริมปลายสุดนะคะตรงนี้อ่าห้องน้ำนะคะจะเสียค่าเข้า คนละห้าบาท ก็อาจจะแพงนิดนึงอะค่ะแต่ว่าแนะนำให้เข้าก่อนก่อนเข้าห้องน้ำก่อนที่เราจะเดินทางข้ามไปทางอ่าฝั่งลาวของเรานะคะ ก็บรรยากาศ จอดรถก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะพี่ๆก็พยายามหาอ่าร่มไม้เอาร่มไม้ที่อยู่ ใกล้ๆหรือว่าทางเข้าหรือเอาสะดวกก็ได้ค่ะแต่เจี๊ยบก็เอาสะดวกให้แบบคนแก่ คนแก่ได้ได้เข้าห้องน้ำเด็กๆได้เข้าห้องน้ำเพื่อเพื่อที่ว่าเราเดินเข้าไปข้างในแล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบลำบากในการหาห้องน้ำเราไม่รู้ว่าทางนู้นเขามีห้องน้ำรองรับหรือเปล่ามันเป็นครั้งแรกแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนกระเป๋าค่ะเพราะตอนแรกจะเอากระเป๋าถือไปทีนี้ค่อนข้างกังวลว่าเอากระเป๋าถือไปเดี๋ยว ถือของกลับออกมามันจะหนักไหมอะไรยังไงเพราะว่าต้องจูงมือเด็กๆด้วยก็เลยเปลี่ยนเป็นสะพายย่ามน้อยๆใส่แค่มือถือกับตังไป ก็ถือตังมาไม่เยอะนะคะพี่ๆเพราะว่า เราไม่แน่ใจว่าข้างในอ่า สามารถสแกนเงินจ่ายพร้อมเพย์ได้หรือเปล่าแต่พอเดินออกมาได้สักพักคือคือเริ่มมีสัญญาณมือถือแล้วก็มีเน็ตอ่าตรงที่เจี๊ยบเดินมาอยู่ตรงนี้นะคะที่เราอยู่ตรงนี้มีสัญญาณมือถือนะคะมีเน็ตสัญญาณมือถือกับเน็ตจะไม่มีแค่ในช่วงที่เข้าป่าที่ที่เจี๊ยบ พากให้ฟังอะค่ะให้ดูว่าอ่าระยะทางที่เข้าอันนี้พี่ๆเขาก็ ถือของน่าจะ เอาไปขายที่ฝั่งไทยอันนี้ก็คือกำลังจะเข้าในฝั่งของลาวแล้วนะคะ อ่าพี่ๆเห็นไหมคะอ่าสองข้างทางนะคะจะมีรถพี่ๆวิน อ่าวินสามล้อเนี่ยค่ะพี่เบอร์เก้าเนี่ยค่ะที่เขาเดินมาถามก็คือเขาจะมาถามว่านั่งรถไปไหมครับนั่งรถไปไหมครับอ่าทั้งหมดเนี้ยห้าคนเขาเอาแค่ยี่สิบบาทแต่ยายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกกำลังกายเดี๋ยวเราออกกำลังกายกันดีกว่าเพราะว่ายายบอกว่ามันเดินเข้าไปไม่ไกลแต่เจี๊ยบอะก็ไม่รู้มันไกลหรือเปล่าไงแต่ว่าก็ไม่อยากให้ยายกับเด็กๆเหนื่อยแต่ว่ายายบอกไม่ไกลไม่ไกลเดินออกกำลังกายไปก็ประมาณสัก เกือบเกือบโลค่ะ ก็เดินไปชิวๆวันนี้อากาศก็ไม่ร้อนด้วย ตอนนี้ก็เข้ามาฝั่งลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆน้องๆก็สบายดีสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ไอ้ตรงนี้นะคะตอนแรกเจี๊ยบไม่รู้ว่ามันคืออะไรพอดีอ่ะถามถามยายยายบอกว่า อ่ามันเป็นที่สำหรับไว้นั่งทานข้าวสำหรับแบบว่ามากินอาหารป่าซึ่งอาหารป่าที่นี่นะคะไม่สามารถเอานำกลับออกไปประเทศไทยได้มันผิดกฎหมายมันก็จะแบบว่ามีแลนมีอะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งเจี๊ยบก็ไม่ค่อยได้รู้จักหรอกพวกประเภทอาหารป่าแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้ค่ะสงสารน้องแต่วันนี้ก็ เดินมาก็ตื่นตื่นตาตื่นใจมากคือเข้ามาก็คือบอกได้เลยว่า สินค้าค่อนข้างที่จะแบบถูกถูกมากๆค่ะถูกกว่าฝั่งเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะแบบว่าเยอะเลย ตอนนี้ก็มาเจอดอกกระเจียวอันนี้ดอกกระเจียวนะคะจริงๆตอนแรกว่าจะเข้าไปซื้อข้างในแต่ว่ายายกว่าอ่ามันจะหมดก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วมันหมด ตรงนี้กำละห้าบาทกำละห้าบาทเป็นกำอ่อนๆนี่ยายกำลังจะเรียกให้เจี๊ยบมาดูละกำละห้าบาทกำอ่อนๆข้างนอกเข้ามาขายแล้วก็มีกบมีแมงจีซอนมีแบบอะไรต่างๆที่แบบว่าทางบ้านฝั่งไทยเรามันยังไม่มีเหมือนกับทางฝั่งลาวเขาจะออกออกก่อนเรา อ่าพวกผักหรือพวกแบบสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแมงจีซอน อ่าแมงจีซอนบ้านเรายังยังจะต้องน่าจะหากินได้อยู่นะคะแต่ว่าพูดถึงว่า แมงพวกแมงจิโป่มแมงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจี๊ยบก็ไม่ค่อยรู้ชื่อสัตว์อ่าเท่าไหร่ไม่ค่อยรู้ชื่อสัตว์น้องๆแมลงเท่าไหร่ก็ถ้าพูดผิดยังไงก็ขออภัยพี่ๆน้องๆด้วยนะคะอันนี้ก็คือจ่ายตังค่าดอกกระเจียว ยายเอาไปทั้งหมดสองถุงซื้อไปฝากคุณแม่คุณแม่เจี๊ยบเองซื้อไปฝากแม่นกแม่วิมล สองถุงก็ สี่สิบบาท ซึ่งแบบถ้าเป็นบ้านเราขายอะค่ะเจี๊ยบเคยซื้อกำละสิบบาทถึงสิบห้าบาทแล้วยอดอ่อนมากตัวนี้ก็จะมีแบบหมักบกหมักบกนะคะทางแถบอุบลบ้านเราก็มีแต่ว่าทางแถบ ลาวทางอ่าช่องตองอูอ่ะ ก็คือว่ามีคล้ายๆกันแต่ว่าราคาเขาค่อนข้างที่จะ ถูกกว่าทางฝั่งไทยเรามากๆอันนี้ยายมาเจออีกเจ้าหนึ่งห้ากรัมยี่สิบ ยายอดใจไม่ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ซื้อเจ้าแรกอะค่ะเจ้าแรกเขาขายสี่กรัม ยี่สิบบาททีนี้ยายเดินเข้าไปอีกเข้าไปลึกๆก็คือเจอในราคาที่ถูกอีกก็คือห้ากรัมยี่สิบ ถ้าพี่ๆนะคะมาเที่ยวพี่ๆน้องๆมาเที่ยวช่องตองอูนะคะแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อของให้เดินดูให้ทั่วก่อนนะคะแล้วก็ค่อยอ่ากลับ กลับออกมาเอาก็ได้ก็คือไปแบบไปประเมินราคาก่อนค่อยกลับออกมาเพราะว่าตอนแรกอ่ะอ่ายายจันบอกว่าให้ซื้อก่อนเดี๋ยวออกมาข้างนอกแล้วเดี๋ยวมันหมดแต่จริงๆอ่ะพอเข้าไปข้างในอ่ะค่ะพี่ๆเข้าไปข้างในยิ่งเข้าไปโอ้โหสินค้ายิ่งเยอะยิ่งหลากหลายแล้วก็มีราคาค่อนข้างที่จะแบบถูกกว่าข้างนอกมากๆเลยแต่ด้วยความที่เรามาครั้งแรกก็ยายจันกลัวอ่าดอกกระเจียวหมดจะไม่มีไปฝากแม่นกจะไม่มีไปฝากดองเขาก็เลยซื้อกลัวดองไม่ได้กินก็จ่ายเงินสเต็ปที่สองเรียบร้อยก็เลยบอกว่าแม่ไม่ต้องรีบเพราะว่าตอนแรกเจี๊ยบเห็นอันนี้ที่เจี๊ยบยืนยืนอยู่ตรงนี้ก็คือว่าเจี๊ยบเห็นกระติกข้าวเจี๊ยบก็เลยว่าเฮ้ยเห็นกระติกข้าวอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่บอกว่าไม่ต้องรีบเดี๋ยวเราไปดูข้างในเรื่อยๆก็ชมราคาพวกซุ้มไก่กระติบข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถูกมากแล้วก็เบียร์ลาวบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาให้ถือออกได้คนละหนึ่งกระต้อนแต่ทีเนี้ยเจี๊ยบก็ไม่ได้อยากซื้อเพราะว่าเจี๊ยบไม่รู้ว่ามันแท้ไหมอะค่ะมันมันหนีภาษีก็จริงแต่กลัวมันเป็นแบบว่าบุหรี่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซื้อไปฝากทางฝั่งไทยตอนนี้ก็คืออยากได้อ่ากระติกกระติบข้าวไปฝากคุณพ่อสักสองใบซึ่งแบบถูกมากจริงๆอันนี้คือเจี๊ยบยอมรับเลยค่ะที่เจี๊ยบจับอยู่เนี่ยค่ะใบละสองร้อยกว่าบาทแบบใบละร้อยกว่าบาทก็มีซึ่งแบบมันถูกมันถูกจริงๆอะค่ะแต่ว่าเรามองว่าเราไม่ได้เอาไปเอาไปใช้อะไรมันไม่ได้แบบว่าอ่าเราไม่ค่อยได้แบบว่าจับจ่ายใช้สอยหรือว่าเอาไปใช้อะไรก็เลยไม่ได้เอาแต่เสียดายค่ะค่อนข้างที่จะถูกกระติบข้าวที่พี่ๆเห็นนะคะมีใบละร้อยใบละห้าสิบใบละสี่สิบสามสิบแพงสุดที่เจี๊ยบจับนะคะร้อยแปดสิบบาทต่อรองได้อ่าร้อยห้าสิบก็ต่อได้ส่วนใบใบใบเมื่อกี้ที่พี่เขาจับอยู่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูสวยมากเลยใบละแปดสิบบาทเราก็ไปต่อค่ะไปเพราะว่าไปไปดูไปเพื่อไปแบบว่าไปถามราคาแล้วก็ดูว่าราคาไหนถูกกว่ากันเราก็เอามาประเมินแล้วก็จะได้ไปอุดหนุนร้านนั้นเพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อเลยแต่มันแบบว่ามันหลายๆร้านมากมันเยอะมากค่ะก็เลยว่าไปประเมินราคากันก่อนดีกว่าพี่ๆน้องๆเห็นไหมคะว่าสุดลูกหูลูกตาเลยยาวมากมาเจอร้านทองบอกแม่แม่เราอุดหนุนทองเขาไหม <laughs> ก็คิดว่าพอใส่พอหัวได้ค่ะแต่น่าจะแบบว่าลองง่ายทองทองทองปลอมนี่เจี๊ยบแนะนำนะคะสำเพ็งบ้านเรารับรองมีหลายราคาแล้วก็หลายเกรดแน่นอนส่วนเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่เจี๊ยบเดินมาก็ราคาไม่ได้ถูกมากค่ะราคาเท่ากับฝั่งไทยของบ้านเรานะคะเสื้อผ้าจะราคาอ่าใกล้เคียงกับบ้านเรา พวกกระเป๋าพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างพวกมะไฟอ่ามะแงวพวกบักยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหารพื้นบ้านแบบเนี้ยค่ะพวกดอกกระเจียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยก็คือราคาจะถูกกว่าฝั่งไทยบ้านเรา จะถูกมากไอ้แมงอันเนี้ยค่ะบอกเลยว่า คือเจี๊ยบกินเจี๊ยบทำกินไม่เป็นแต่ว่าแม่อยากได้ อ่าถังละร้อยถูกมาก ถังละร้อยถูกมากก็จะมีเป็นพวกแบบปลาต่างๆปลาส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆแต่เจี๊ยบมาคือเจี๊ยบก็อยากจะมาได้แบบประเภทพวกผักสดมากกว่าแบบพวกเห็ดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะกะว่าจะไปทำกินตอนเย็นแล้วก็ ได้ยินอ่าพวกป้าๆพูดมาว่ากระเทียมหอมที่นี่ถูกก็เลยจะมาซื้อกระเทียมหอมแต่พอได้มาถามราคาแล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยค่ะพี่ๆน้องๆเห็นไหมคะถุงละร้อยซื้อสองถุงร้อยห้าสิบบาท ซื้อสองถุงร้อยห้าสิบบาท อ่าเขาเรียกอะไรอะแมงจิโป่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะอ่าตัวนี้ก็มันละห้าบาท เนี่ยค่ะ มันละห้าบาทผักก็คือห้าบาทไม่แพงส่วนอ่าพวก มดแดงพวกแม่เป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะกองละหนึ่งร้อยบาทแต่ว่าถ้าเราซื้อสองกองก็จะอยู่ในราคา ลดได้อย่างเงี้ยค่ะสองกองก็คือต่อต่อรองได้เขาอาจจะขายให้อ่ากองละเก้าสิบบาทแปดสิบบาทก็แล้วแต่ร้าน แล้วแต่เราไป ไปต่อไปต่อเอาที่นี่อาหารอาของค่อนข้างต่อได้เห็ดเห็ดเผาะก็มีแล้วนะคะพี่ๆเห็ดเผาะราคาไม่แพงนะคะถุงละห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทก็จะมีประเภทของป่าต่างๆคือ อ่าบอกได้เลยว่าถ้ามา ถ้ามานะคะก็ น่าซื้อค่ะเพราะว่าสินค้าที่นี่เป็นประเภทพวกผักสดอาหารป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาก็จะ ไม่แพงอย่างอย่างอย่างพวกจิ้งหรีดอย่างพวกอ่าบาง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 อย่างอะค่ะเจี๊ยบเรียกไม่ถูกว่ามันมันเรียกว่าอะไรแต่ค่อนข้างจะถูกมากอันนี้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าต้นหวายหรือเปล่า ไม่แพงค่ะกำละสิบบาท ค่อนข้างที่จะถูกอันนี้ก็ยายจันมาเลือก เลือกดูอันนี้จะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเพราะว่าตอนที่ยายมายืนเลือกนี่คือเจี๊ยบเดินไปดูกระเทียมแล้วเพราะว่า เขาบอกว่ากระเทียมมันถูกก็เลยจะลองไปดูเฮ้ยมันถูกกว่าบ้านเราหรือเปล่าสรุปว่า <clears throat> กระเทียม ไม่ถูกนะคะพี่ๆน้องๆกระเทียมอ่าฝั่งลาวค่อนข้างราคาจะแพงกว่าฝั่งไทยนะคะอ่าพวกมิมพวกอาหารป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยอมรับว่าถูกแต่ว่ากระเทียมกับหอมเจ๊ว่าซื้อฝั่งไทยเราก็คือราคาอ่าไล่เลี่ยกันเลย ที่จะมาถามนี่ก็คือกระเทียมจะ ห้าสิบบาทต่อกิโลซึ่งอ่ะไม่ได้สวยถ้าเกิดในราคาเนี้ยค่ะบ้านเราก็ขายได้สามสิบห้า สามโลร้อยมีในเกรดที่ไม่ได้สวยแต่อย่างบ้านเราเกรดสวยกิ๊กเลยเจ็ดสิบบาทเลือกได้แต่อ่าไหนๆก็มาแล้วค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปจัดกระเทียม ให้ยายจันไว้ทำกับข้าวสัก หนึ่งโล มาแล้วก็ไม่ได้ให้เสียความตั้งใจของยายจันเนาะ ก็มีทั้งงา มีทั้งงาดำอ่า พืชอ่าธัญพืชต่างๆอะค่ะก็ค่อนข้างจะถูกนะคะพี่ๆน้องๆอ่าราคายี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยนึงก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาปริมาณมากหรือน้อยแค่ไหนแต่ก็ยอมรับเลยว่าพวกอ่าธัญพืชต่างๆอะค่ะที่ฝั่งลาวก็ค่อนข้างจะถูกตอนนี้ก็เจ๊ไปยืนเลือกเลือกกระเทียมเรียบร้อยละเลือกกระเทียมให้อ่ายายจันเรียบร้อยละสักหนึ่งโลปลอบใจยายจันยายจันตั้งใจจะมาเอากระเทียมสามโลร้อยสรุปว่าวันนี้ไม่มีก็เลยถามเขาว่าทำไมอ่ะกระเทียมแพงจังคะเขาบอกว่ากระเทียมมันขึ้นราคารอบก่อนหน้านี้เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะเขาขายอยู่สามโลร้อยแต่พอมาเดือนนี้มันไม่ได้แต่ว่าก็ตั้งใจจะมาดูกระเทียมกับหองแล้วก็เลยอ่ะตัดสินใจอุดหนุนคุณป้าคุณน้าเขาหน่อยตอนนี้ก็มาเลือกกระเทียมโลละห้าสิบบาทในระหว่างที่เลือกก็ยายจันก็อยากได้อันนี้จะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรแต่แม่บอกว่าเอาไปตักอ่าน้ำปลาร้าอะไรยี่สิบบาทค่ะพี่ๆถูกมากๆเลยอันนี้ยี่สิบบาทเอาไปอ่าไปตักน้ำปลาร้าสำหรับมาตวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอดีเจี๊ยบไม่ค่อยทานปลาร้าดิบเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เอาแม่ก็เลยบอกว่าเอาไหมเอาสักอันไหมไม่ได้เอาเพราะว่าเราเอาไปคือเราไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้แต่บอกได้เลยว่าประเภทพวกสารอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยก็รอบหน้าเจี๊ยบรู้แล้วว่าเออเราจะมาซื้ออะไรจะอะไรยังไงก็รู้แหละรอบหน้าเจี๊ยบจะมาเอาอะไรอ่าคิดว่ารอบหน้าถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่อุบลบ้านอ่าสมพงษ์อีกก็จะมาเที่ยวอีกแน่นอนต้องมาเที่ยวอีกแน่นอนเพราะว่ามันมีของหลายๆอย่างที่แบบเราอยากได้แต่ว่าเหมือนเรามีธุระหลายอย่างอะค่ะเราก็ขนกลับขึ้นรถไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบขนข้าวขนอะไรขึ้นรถอีกว่าพื้นที่ในการที่เราจะเอากลับเพชรบูรณ์นะคะมันใส่รถไปไม่พอแต่ว่ารอบหน้าเราก็จะเตรียมเตรียมความพร้อมแน่นอนว่าเราจะเอาอะไรบ้างแต่กระเทียมอะค่ะถ้ามาก็บอกเลยว่าซื้อบ้านเรานะคะพี่ๆถูกกว่าเยอะมากแล้วก็เกรดบ้านเราอะสวยสวยกว่าเยอะค่ะแต่ทั้งคนฝั่งอ่าฝั่งลาวเขาก็จะบอกว่ากระเทียมถูกไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากระเทียมทางลาวแพงหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่เดินมาก็คืออาหารป่าถูกแน่นอนแน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ประเภทพวกสารอะไรเงี้ยอาหารทะเลไม่มีนะคะอาหารทะเลที่ทางลาวไม่มีถ้ามีขายนี่จะคิดว่าน่าจะแบบขายดีเลยแหละเดี๋ยวหลังจากที่เราซื้อกระเทียมเสร็จเดี๋ยวเจี๊ยบก็จะพาพี่ๆเข้าไปโซนด้านหลังซึ่งเป็นโซนที่เขามีพวกอาหารป่านะคะแต่ว่าก็จะไม่ได้เก็บภาพให้ดูได้เยอะเพราะว่าคนที่เขาขายอยู่ทางอ่าฝั่งนู้นนะคะเขาไม่อนุญาตให้บันทึกภาพถ่ายภาพหรืออะไรเลยหรือว่าอัดวิดีโอเลยพี่ๆเห็นกระติกข้าวที่เจี๊ยบจับอยู่ไหมคะตัวนี้ตัวเนี้ยเจี๊ยบถามที่อ่าอ่าตลาดเดชอุดมบ้านเราอะค่ะสองร้อยแปดสิบเป็นงานเกรดอย่างดีเลยนะคะตัวเนี้ยอันที่เจี๊ยบจับอยู่เนี่ยค่ะร้อยเดียว ร้อยเดียว แต่ว่าเจ๊ไปดูอีกร้านนึงไว้มันห้าสิบบาท เจ๊ก็เลยว่าเดี๋ยวเจ๊จะกลับไปเอาร้านเดิมที่ดูไว้ตั้งแต่แรกดีกว่า เพราะว่าร้านนั้นร้านนั้นถูกกว่า ในระหว่างที่เดินก็เด็กๆ เด็กๆเริ่มหิวค่ะ ก็เลยอุดหนุน อุดหนุนไส้กรอกไปยี่สิบบาท เผื่อให้น้องๆอ่า ไปทานกันบนรถ ในระหว่างทางที่เราจะกลับบ้าน แก้หิวไปก่อน น้องๆก็เริ่มร้อนกันละ เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะพาเด็กๆกลับกันละ คลิปนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ